สวัสดีครับพบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ 27 มิถุนายน 2565 นะครับ มาวิเคราะห์กันก่อนเปิดตลาดนะอ่ะเรามาเริ่มต้นกันที่เซ็ตนะครับ ยังไม่หลุด 1,560 นะยังไม่หลุด 1,563 นะครับ ถ้าอ้างอิงจากแนวของเรานะ ยังไม่หลุดแบบนี้ ก็ลุ้นแล้วกันนะลุ้นแล้วกันนะครับ ส่วนตัวผมรอ 1,400 1,200 เหมือนเดิมนะครับ แนวรับเซตอยู่ที่ 1,563 นะ แนวต้านอยู่ที่ 1,593 นะครับ ยังเป็นขาลงนะอ่ะมาดูหุ้นกันดีกว่านะครับ หุ้น SCC เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ เด้งขึ้นมาเฉยๆนะ มีแนวรับอยู่ที่ 364 บาท แนวต้าน 385 นะครับ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ 134 บาทนะ คนไม่มีของอย่าไปเทรดนะครับ หุ้น sideway down นะตัวถัดมา PTT นะ น้ำมันก็ขึ้นแต่ทำไม PTT ร่วงนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แนวรับอยู่ที่ 30 บาท 50 สตางค์นะ แนวต้านอยู่ที่ 34 บาทนะครับสำหรับตัว PTT นะอย่าเพิ่งเข้าไปรับนะครับ อย่าเพิ่งเข้าไปรับมีดนะ ตัวถัดมา PTTEP นะครับ ลงมาตามที่คาดไว้นะ ลงมาตามที่คาดไว้นะครับ แนวรับอยู่ที่ 144 นะ แนวต้านอยู่ที่ 160 นะครับ คนที่ไม่มีของรอดูบริเวณ 144 136 นะ ส่วนคนที่มีของถ้าหลุดนี่ก็ดูไม่ดีนะครับ ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ถ้าหลุด 150 บาทดูไม่ดีเลยนะ ตัวถัดมาบ้านปูเป็นแนวโน้ม sideway แล้วนะ ราคาลงมาคลอเคลียร์ที่ EMA 75 นะครับ นั่นหมายความว่าเป็นแนวโน้ม sideway นะ แนวรับอยู่ที่ 12 บาท แนวต้านอยู่ที่ 13 บาท 50 สตางค์นะ ไม่มีของก็ไม่ต้องเทรดนะครับ คนที่มีของหลุด 12 บาทต้องยอมนะ ตัวถัดมา Advance เป็นแนวโน้มขาลงชัดเจนนะครับ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ตรงนี้นะ ตรง low ตรงนี้นะนี่ 196 นะ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ 196 แนวต้านอยู่ที่ 204 นะครับ 204 นะ ถัดมา AOT เป็นแนวโน้ม sideway up อยู่ในกรอบ 67 บาท 25 สตางค์นะ 67 บาท 25 สตางค์ถึง 70 บาทนะครับ 70 บาท 75 สตางค์นะ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ 67 บาท 25 สตางค์นะครับ ตัวถัดมา CPO CPO ลงมาแล้วนะครับ ลงมาแล้วตามจุดที่เราคาดหวังไว้นะ จุดที่เราคาดหวังไว้คือตรงไหนเอ่ย จุดที่เราคาดหวังไว้คือตัวไหน56 บาท 25 สตางค์นะครับ แล้วก็ 54 53 บาท 50 สตางค์นะครับ ประมาณนี้แนวที่เราคาดหวังไว้นะครับ คนที่มีของตอนนี้ก็สู้ๆนะครับ สู้ๆเลยแหละ สู้ๆเลย ต้องสู้นะ ไม่สู้ก็ไม่ไหวเนาะตอนนี้ เละเทะนะครับ ลงมาเละเทะนะ แนวรับอยู่ที่57 บาท 75 สตางค์แนวต้าน 62 บาทนะสำหรับตัว CPALL นะ ถัดมา Just Eat นะครับ ปันผลมาปุ๊บร่วงยับนะครับ แนวรับอยู่ที่ 9 บาท 10 สตางค์แนวต้านอยู่ที่ 10 บาท 10 สตางค์นะครับ ไม่เทรดเนาะ K-Bank เป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบ 141 บาทถึง 153 บาทนะครับ ถ้าจะเทรด sideway มารอด้านล่างดีกว่านะ 141 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าหลุดก็ต้องหมอบนะ และตัวสุดท้ายสบายนะครับ สบาย ตัวนี้กลับมาแล้วนะ กลับมาละ แต่ว่าใน time frame day เขายังเป็นแนวโน้มขาลงนะ ยังเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ แนวรับอยู่ที่ 18 บาท แนวต้านอยู่ที่ เดี๋ยวผมขยับแนวต้านให้นะ แนวต้านอยู่ตรงนี้นะ 23 บาท 60 สตางค์นะครับอ่ะก็ไม่มีหุ้นที่ซื้อได้เลยนะ มี sideway นิดหน่อยก็คือตัวพอที่แบบน่าสนใจหน่อยก็มีตัวเนี้ยนะครับ AOT ตัวเดียวนะครับ นอกจากนั้นไม่น่าสนใจเลยนะ โอเค วันนี้ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ